สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีกลุ่มของคุณพี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ เดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เพื่อมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีระล่มนะคะ ก็กำลังตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่นะคะ ค่ะก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ ค่ะแอดก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ
ชัดเลยเนาะเห็นจริงๆเลย
จากต้นขนุนนะคะ
พี่ก็ยังเห็นเลย เห็น3ตัวเลยค่ะ
เห็นเป็นสามตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ643หรือว่า648นี่นะคะ 3 3กับ8ตัวเดียวกัน
อ๋อ เห็นเป็น643หรือไม่ก็648
ค่ะข้างบนเป็น76นะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าแยกนั่นก็คือ48หรือ43เนี่ยค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
48หรือไม่ก็43
จ้ะ เนี่ยตรงนี้ก็สงสัยอยู่นะว่า62หรือเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อค่ะเดี๋ยวแอดขอขึ้นไปก่อนนะคะพี่
เนี่ยเนาะมองเหมือน62นะคะ แอดลองดูนะคะตรงเนี้ยก็เห็นอีกนะคะ เหมือน62นะคะ เนี่ยเลข2อย่างชัดเลย แล้วก็เหมือนเลข6นะคะ
อ๋อ จ้ะ
เนี่ยค่ะตรงเนี้ย
สามตัวเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ตัวไหนคะ
เมื่อกี้ 643
โอ้ใช่ใช่เห็นแล้ว
เห็นไหมคะ
ค่ะแอดเห็นแล้วค่ะพี่
ค่ะแล้วก็648 8กับ3ตัวเดียวกันนะคะ
643หรือไม่ก็648ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วตัวข้างบนนะคะเป็น76ค่ะ
76ใช่ไหมคะ
ค่ะ 76ค่ะถ้าแยกก็เป็น76แล้วก็43หรือ48เนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าแยกก็มี76แล้วก็43แล้วก็48เนาะพี่เนาะ
จ้ะแต่ตรงนี้ก็สงสัยเห็นเลข2อ่ะไม่
ค่ะ ใช่เนาะพี่
แน่ใจว่าเป็น62อีกหรือเปล่าลองเสี่ยงดูนะคะ
อ๋อจ้ะ
มีหลายตัวอยู่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะเพราะว่า เห็นหลายตัวมากนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ลองส่องไปด้วยกันนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ วันนี้คุณพี่ก็มาขอเป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
ก็มองเห็นเป็น643
หรือ6
หรือไม่ก็648นะคะ
จ้ะ
แล้วก็67แล้วก็ ตัวไหนแล้วคะเมื่อกี้
43ค่ะ
43กับ 48นะคะ
แล้วก็ ค่ะแล้วข้างบนเหมือนเป็น62
ข้างบนเหมือนเป็น62ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเพราะว่า ตัวเลขตรงจุดนี้ก็เยอะมากๆนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านด้วยนะคะ
มา ปุ๊บก็เห็นเลยค่ะ
โอ้มาปุ๊บก็เห็นเลยใช่ไหมคะพี่อ๋อ
จ้ะ
แสดงว่าเจ้าแม่คงจะให้ตัวนี้แหละพี่
ค่ะเพราะว่าตั้งใจมาโดยเฉพาะเลยค่ะครั้งแรกอะค่ะ
ค่ะ อ๋อตั้งใจมาเนาะ มาเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ตลอดทางมาก็คนอวยพรให้ถูก <chuckles>
อ๋อ
รางวัลมาตลอดก็
คุณพี่รู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ได้จากช่องของน้องอะค่ะ
อ๋อดูจาก YouTube เนาะพี่เนาะดูจาก
จ้ะ
YouTube ก็เลย อยากจะมาขอด้วยถึงที่เนาะ
มากราบ ค่ะ มากราบด้วยตัวเองถึงที่
ค่ะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาขอถึงที่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ได้ตัวเลขสมใจนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะค่ะ เห็นเลยค่ะ
เห็นเลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ตรงเข้ามาเห็น3ตัวชัดๆเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าถูกก็จะมาทำบุญเจดีย์นี่แหละค่ะ
ค่ะร่วมสร้างพระเจดีย์ด้วยกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะร่วมสร้างเลยค่ะ
ค่ะเพราะว่า เจดีย์ก็ยังไม่เสร็จนะคะแต่ว่าเจ้าแม่ก็ให้โชคทุกงวดค่ะคุณพี่คะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ทุกคนนะคะแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่านนะคะ
จ้ะ อันนี้มาเห็นเลยค่ะ <chuckles>
อ๋อมาถึงปุ๊บก็เห็นเลยเนาะ
เห็นเลย ค่ะ เห็นเลยค่ะ กราบท่านเห็นทันทีเลยค่ะ
จ้ะเนี่ยนะคะตัวเลขก็ชัดมากๆนะคะท่านผู้ชม
แอดเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ3ตัวก็6
4 3
4 3หรือไม่ก็6 4 8นะคะ
จ้ะ สวยนะคะ
ก็ลองตัดหน้าตัดหลังดูนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าจะโชคดีร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ตัวเนี้ยเหมือนกันเลย
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับคุณพี่กันนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ขอจากต้นขนุนเสร็จก็มาขอจากเรือลำที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ตรงด้านข้างนะคะท่านผู้ชมคะ
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่องไปกับคุณพี่กันนะคะ
ค่ะ
เห็นเป็นตัวไหนคะพี่
เห็นเป็น3 35ค่ะ
เห็นเป็น35
ค่ะ
อ๋อ
เห็นเป็น35แล้วก็ 55เนี่ยค่ะ
ค่ะ เห็นเป็น35กับ55
ค่ะ55แล้วก็355เนี่ยค่ะตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ถ้า3ตัวก็355ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ตัดหน้าตัดหลังด้วยเนาะพี่เนาะ
ค่ะเพราะเมื่อกี้ไปหลักกิโลมาได้3 3ได้533ค่ะ
โอ้533
ใช่
เราก็เอา33ด้วยเนาะ
ค่ะ
พี่แล้วก็55แล้วก็ 35
ค่ะ ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ
อ๋อ ค่ะ
โอ้ เห็นแล้วนะเนี่ย เหมือนหลักกิโลเลย
จ้ะ
โอ้ จ้ะ จ้ะ ซื้อลอตเตอรี่แล้วค่ะ3 533แล้ว
533
จ้ะ
อ๋อ
แต่ตรงนี้เห็นเป็น553
ตรงนี้เห็นเป็น553 3อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้แหละค่ะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับคุณพี่กันนะคะ
จ้ะ
ส่งไปด้วยกันค่ะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนนะคะ
จ้ะ
วันนี้คุณพี่มองเห็นเป็น355ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ค่ะ355
ค่ะ 355
แต่ตรง หลักกิโลนี่ได้33
533
ค่ะ
หลักกิโลได้533
5 จ้ะ
ค่ะถ่ายเลยค่ะถ่าย ได้ตัวเลขเดียวกันเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ได้ตัวเลขเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะหรือจะออกเบิ้ล
ก็ไม่แน่นะคะค่ะ
ค่ะ ไม่แน่ค่ะ ขอให้ถูกนะคะ จะมาทำบุญที่วัดนี่ค่ะ
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ
ค่ะ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
เสียงเพราะ <laughs>
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขจาก บนหลังคานะคะท่านผู้ชมคะ พอดีคุณพี่แล้วก็แอดมองเห็นตัวเลขจากข้างบนนี้นะคะท่านผู้ชม แอดก็เลยอยากจะมาส่องให้ดูนะคะเดี๋ยวแอดขึ้นเก้าอี้ก่อนนะคะ
แหละ
นี่นะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะคะคุณพี่ช่วยชี้บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
อันนี้ค่ะ
เห็นเป็นตัวไหนคะพี่
413 จ้ะ
โอ้ยชัดมากๆเลยเนาะ
จ้ะ
ชัดมากๆนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะตัวเลขตรงจุดนี้ก็มองเห็นเป็น413นะคะ หรือไม่418นะคะท่านผู้ชมเพราะว่า3กับ8ก็ตัวเดียวกันนะคะ ก็เห็นตัวเลขชัดมากๆนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าฝั่งนู้นก็มีอีกค่ะพี่ เนาะ ไม่พี่แอดมองเห็นเป็น5กับ7ไม่ใช่ตรงจุดนู้น
เอาเฮือนเอาเฮือน
ไปไหนตรงไหนแล้วเมื่อกี้ ตรงที่แอดชี้นะคะเป็นเลข5นะคะอุ้ย58ค่ะท่านผู้ชม ไม่ใช่57ค่ะ58ค่ะ658 413นะคะ ยิ่งส่องก็ยิ่งชัดนะคะท่านผู้ชมคะ ตรงนี้เป็นเลข6ตรงนี้เป็นเลข5ตรงนี้เป็นเลข8นะคะ แล้วก็จุดนี้ก็413ถ้า6ตัวก็658 413นะคะท่านผู้ชม
เลข73
นี่นะคะตัวเลขชัดมากๆนะคะท่านผู้ชมก็ส่องไปกับแอดนะคะว่า ท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ
เนี่ยอง87 หรอ
เพราะว่าอยู่สูงนะคะท่านผู้ชม
ตราบ่ไหม
ไหนพี่มองเห็นเป็น87บ่พี่ นี่นะคะแอดเห็น
3
อ๋อ
ตราบ่387จะบ่
พี่มองเห็นเป็น387โอ้แต่ว่าอยู่ข้างล่างเนาะ
จ้ะ
87อยู่ข้างล่างโอ้ยเมื่อยคอค่ะ
เคยเอ็นอุ้ยจะบ้านหลังอง 5หรือสะ8หรือ573ลูก
เนาะ นู่นข้างบนนะแอดมองเห็นเป็น โอ้ยดูไปดูมาเหมือนเลข3เลย357โอ้358
ใจใหญ่หมดเลยค่ะหน่อย
แต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะว่าท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะ
ไม่เอาแต่นี่เลยเอง
แอดก็เห็นเลขเยอะนะคะ ตรงนั้นคุณพี่แอดก็มองเห็นเป็น8กับ7ค่ะ ค่ะ เลขชัดมากค่ะพี่ โอ้ย เมื่อยคอ
เห็นตรงนี้
เนาะ นู่นนะ 58 58 358 แล้วก็ 413 หกตัวเลยเนาะ
จ้ะ
358 413 ล่าง 87 นะคะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชมคะ เผื่อว่าตัวเลขตรงจุดนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ
ชัดมากเลย
ชัดมากๆ เนาะ เมื่อยก็เมื่อยนะคะ ท่านผู้ชมคะ โอ้ย คอจะ